รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอท ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะ ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลยค่ะ อยู่กับ BMW F10 ค่ะ ใครที่ตามหานะคะ บอกเลยว่าไม่ทันคันที่แล้วนะ วันนี้หามาให้ใหม่แล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ รถสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยังไงค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูความสวยนะคะ มาดูโครงสร้างนะ แล้วก็มาดูออปชันของเจ้า F10 คันนี้กันค่ะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้าสวยๆ ใส ๆ เลยค่ะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ที่เป็น แอล อี ดี ค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีตัวฉีดล้างโคมไฟหน้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าได้มาทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะคะ ที่เป็นเหมือนรูจมูกอะไร feel ประมาณนั้นนะคะ ก็ยังมีชัดเจนและโดดเด่นมากๆนะคะ ถัดมาด้านล่างเลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบอยู่แล้วนะคะ คันนี้ฟังก์ชันมาแบบเต็มๆ ฟังก์ชันดีๆ แน่น ๆ มาเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะสีเดิมเลยนะคะ คันนี้นะคะอ้อยเพิ่งได้มาอ้อยยังไม่ได้มีการเคลียร์สีหรือเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่เหมือนเดิมที่รับมาจากเจ้าของท่านแรกเลยนะคะ ด้านข้างล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะของ BMW เลยนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น สอง สอง ห้า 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 อาร์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ตัวล้อนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ ตัวยางนะคะยังหนาๆอยู่เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางยังหนาๆแน่นๆสะพายซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ มากันที่ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ กุญแจได้สองดอกนะคะ ทั้งหลักและสำรองนะคะ มีครบหมดเลยนะ มือจับประตูได้เป็นแบบคิ้วโครเมียมด้วยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ เพียงแค่สัมผัสนะคะ ล็อกกับปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ มากันที่ด้านในนะคะ สีด้านในนะ ออกสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สีของซีรีส์ห้าก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะ ภูมิฐานและดูสวยงามมากๆค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกลบทับค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านข้างค่ะ แอบเห็นตำหนิสีนิดนึงอย่างที่บอกค่ะ เมื่อต้นคลิปเลยนะ ว่ายังไม่ได้มีการทำสีหรือเคลียร์สีเลยนะ ตรงนี้นะคะ มีสีแต้มอยู่ตรงนี้ สอง จุดแค่นี้เลยนะ เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยดูคลีนตามากๆนะคะ ไม่มีรอยแผลสดเลยค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับค่ะ รองรับน้ำมันนะคะ ก็คือเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ดีเซลนะคะ ได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกันแน่นอน เจ้า F สิบ เนี่ยคันนี้บอกเลยว่าขับดีมากๆ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถกันนะ ตัวท้ายรถนะคะ ก็จะได้ระบบความปลอดภัยมาทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เลยค่ะ ห้าสองศูนย์ ดี เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลนะคะ ท้ายกว้างมากเก็บของได้เยอะมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็คืออยู่ในสภาพที่ใหม่และสมบูรณ์มากๆนะ โครงสร้างด้านหลังรถคันนี้คือสวยมากๆจริงๆค่ะ ทุกอย่างนะคะที่เป็นรอยตะเข็บนะ ยังอยู่ครบเหมือนใหม่ป้ายแดงมากๆนะคะถือว่าเจ้าของเดิมนี่คือดูแลดีมากๆนะ ฝาท้ายสามารถกดล็อกจากฝากระโปรงท้ายได้เลยนะคะ มาต่อกันเลยนะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยแผลสดนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะ ประตูนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ประตูด้านหน้านะคะ มาต่อกันเลย แผงข้างสะอาดสะอาดค่ะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมาก รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องของเจ้า บี เอ็ม F สิบ คันนี้กันเลยนะ เครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ดีเซลค่ะ บอกเลยว่าแรงมากๆ ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ จากการใช้งานจริงนะ เพราะว่าอ้อยเคยใช้เจ้า F สิบ คันนี้อยู่สักพักหนึ่งนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก อัตราเร่งดี นั่งดีนะคะ ทุกอย่างคือ smooth และสมบูรณ์มากๆ โอเค แล้วตอนนี้นะคะ เป็นมือสองราคาเนี่ย save ไปกว่าป้ายแดงแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ น่าสนใจคุ้มค่ามากๆกับการที่จะซื้อรถไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะน็อตเดิมทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะ ฝากระโปรงแม้กระทั่งนี่เลยค่ะ ฉนวนกันความร้อนเองยังใหม่มากๆ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยคือดูแลมันดีแบบดีมากๆเลยนะคะ โอเค ภายนอกสวยขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาที่ภายในตัวรถของเจ้า F สิบ คันนี้กันเลยค่ะ ภายในดีไซน์มาคือสวยหรูมากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งนะคะ รับรองว่าไม่มี feel เมื่อยล้าแน่นอนนะคะ ตัวสภาพเบาะคนขับเบาะคนนั่งนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่ต้องดูแลเพิ่มไม่ต้อง maintenance แล้วนะคะ สภาพเนี่ยคือใหม่มาก ตัวฟองน้ำเนี่ยอ้อยกดกดไปนะ ยังแข็งไม่มีการยุบตัวเลยนะคะ ถือว่าใช้งานมาแบบดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ คอนโซลเนี่ยไม่มีเหนียวไม่มีเยิ้มเลยนะคะ สภาพคอนโซล clean clean เลยค่ะ หน้าจอด้านหน้าตรงนี้ก็แสดงผลวิทยุนะคะ ช่องแอร์ทุกอย่างคือครบหมดเลยนะ การดีไซน์ของ บี เอ็ม เนี่ยอ้อยว่าไม่ว่าจะเป็นโฉมไหน gen ไหนทุกบล็อกคือจะเป็นแบบเนี้ยวิทยุก็จะเป็นตัวเลขเรียงกันแบบนี้แอร์ก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยนะคะ ก็ทุกอย่างฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยใช้งานง่ายมากๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะตำหนิเหรอคะแอบเห็นหนึ่งจุดคือปุ่ม start นะคะ เป็นปุ่มที่ต้องใช้งานทุกวันเนาะก็มีรอยถลอกนิดนึงถ้าลูกค้าซีเรียสนะคะ เดี๋ยวอ้อยดำเนินการเก็บรายละเอียดให้นะ แต่ถ้าถามส่วนตัวอ้อยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าแลกกับความสวยที่ได้มาทั้งรถคันนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นตำหนิที่น้อยมากๆเลยนะ ถัดมาค่ะเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมีการปรับโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกใช้ฟังก์ชันตามนี้เลยนะ ปุ่ม center ตรงนี้นะคะ ก็จะไว้ควบคุมตัวหน้าจอนะคะ ระบบทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถนะคะ สามารถใช้แบบหมุนแบบจอยสติ๊กได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ช่องเก็บของนะคะ ที่วางแก้วที่จุดบุหรี่เนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ลิ้นชักด้านในก็มีช่องเก็บของช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ มาต่อกันที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยเลยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ จะสลับกันกับรถญี่ปุ่นเนาะฝั่งขวามืออ้อยเนี่ยจะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวเครื่องเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธนะคะ วางสายรับสายจากพวงมาลัยนะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นระบบ cruise control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ด้านหลังพวงมาลัยเป็นระบบไฟเลี้ยวค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะ ไฟหน้าเนี่ยจะเปิดจากตรงสวิตช์ตรงนี้เลยนะคะ ใช้วิธีการหมุนเอาไฟตัดหมอกเปิดจากตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ขวามือสุดเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเนี่ยเป็นออโต้หมดเลยนะ มีม่านบังแดดหลังด้วยนะคะ ก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ ถือว่าใช้งานแบบครอบคลุมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ รถปี สองพันสิบหก ไมล์แสนสี่นะคะ เฉลี่ยปีละแค่หมื่นกว่าโล ประวัติการเช็คระยะนะคะ ครบทุกระยะค่ะ ลูกค้าสามารถเอาเข้าไป service ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ต่อได้เลยนะคะ เบาะหลังนะคะ สภาพใหม่ๆเช่นกันค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า ภายในห้องโดยสารเนี่ยเย็นแน่นอนนะคะ ครอบคลุมทั้งคันแน่นอนเนาะแล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้า BMW คันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัว Airbag นะคะ มาให้รอบคันเลยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีครบมาให้หมดเลยนะคะ ถือว่าฟังก์ชันที่ได้มาเนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมาก ๆเลยนะคะ โอเค ยังไงภายในตัวรถเนี่ยเราดูกันมารอบคันแล้ว เดี๋ยวเราลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ ถูกใจไหมคะสำหรับเจ้า F สิบ คันนี้เลย วันนี้นะคะ เปิดราคาขายเพื่อนๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ก็เป็นเจ้าของ BMW Series ห้า ได้แล้วนะคะ เรายังมีนะคะโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญานะคะ ให้ยาวนานสูงสุดกันที่ ห้า ปีกันเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะสำหรับบางคนค่ะ ที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลยค่ะ ดูแล้วนะคะ อยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ เป็นอย่างอ่ะดูแล้วนะคะ การรับประกันตัวรถนะคะ รับประกันให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลค่ะ เกียร์เครื่องยนต์นะคะ ซื้อรถกับเราสบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเจ้า บี เอ็ม F สิบ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.